เครือข่ายฮักแพงแบ่งปันเราคงจะได้พัฒนาคุณภาพ
เพื่อเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้การพัฒนากลุ่มให้เกิดความเข้มแข็งบูรณาแผนการพัฒนาเครือข่ายร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง
ข้าวเหนียวเขาวงก็ดีหรือผู้ผลิตพืชผักต่างๆก็ดี
สถาบันศึกษาและประชาชนที่ได้ให้ความร่วมมือสนับสนุนการดำเนินงาน
จังหวัดท่านสหกรณ์จังหวัดท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานท่านครับ ผมมีความยินดีและปลาบปลื้มอย่างยิ่งครับที่ได้เห็น เราคงจะขายข้าวเปลือกต่อไปไม่ได้ทำอย่างไรเราถึงจะต้องทุนไปประมาณ ประมาณหนึ่งล้านบาท ที่จะไปจองบูธและที่สูงกว่าธรรมดาและถ้าเป็นไปได้ ก็ให้ทางโลกใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
บางส่วนก็คงจะ ผิดพลาดไปคงจะขออภัยในโอกาสนี้ครับผม
ปึ้งปังหัวเหอชนเพดานรถเลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วเป็นที่มาของชื่อถนนดิสโก้นี่แหละ แล้ว ชาวบ้านท่านหนึ่ง เดินอยู่ริมถนน
ในงานที่จะ สัมมนาเครือข่ายอาหารปลอดภัย
สำหรับกำหนดการนะครับวันนี้นะครับก็นะครับ
เทตามเลย
เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่าน
พี่ไม่ไม่
ไม่เป็นไร
ก็เป็นข้าวของนะครับ
หน้าป่าปึ้ง
ยุ้งฉางนะครับ
เต็มยุ้งเต็มฉาง
ช่วงพิธีบวงสรวงข้าวและพื้นเพดานนะครับเป็นห้าสิบสองของสิบสี่ นะครับในประเพณีนะครับการ
แต่ถ้าลงไปขายเองที่ที่เจจมปีปีกายนี้นะครับร่วมกับ จังหวัดพื้นที่ สองหมื่นครับก็เลยถ้าทางกลุ่มก็เลยเปลี่ยนยุทธศาสตร์ว่าถ้าเราไม่ต้องไปขายเป็น
ไม้ยืนต้นสี่โมงเป็นสังเคราะห์ยางมาหรือว่าไม้ผสมอะไร ห้าพันวินาที สามพันวินาทีอยู่ประมาณห้าห้าสิบนาทีตั้งแต่หน้าไปที่ หน้าคนไหนต้องการแสงแดดน้อยจะลด สี่ก็คือ เรื่องเศรษฐกิจ
เจอหน้าแต่ว่าชื่อใครไม่ได้
ขออนุญาตท่านอาจารย์ครับทางด้านนี้
มายี่สิบ ท่านได้ชมนะครับล่าสุดก็มีภาพยนตร์ นะครับ
เขาเพิ่นเอามาให้ในมะพร้าวน้ำหอมนะ
ของเรา
โอ้ เสียใจทั้งสิเกลือไก่อย่าไปสร้าง
มาก
ใส่หมู
หมูขาว
ใส่
นะครับ
เดี๋ยวโทรกันนะ